สบายดีค่ะพี่น้องสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่นะคะ เบิ้งพ่อครัวมือนี่นี
สบายดี
่ ออเดอร์เท่าไหร่มือนี่
สบายดี
ออเดอร์เท่าไหร่วันนี้
เออกะละมัง ออเดอร์วันนี้สามร้อยห่อ จุกจุกไปเลย เมื่อวานนี้แค่ยัง
แค่ห้าสิบห่อ
บอสี่สิ
ไม่ถ้ารวมกับที่เราไม่ห่อ
เออกะโหลกตกอยู่ห้าสิบ
ห้าสิบห่อ
นี่ทุกคน เนื้อซีนโล้นๆเลยเบิ่งใกล้ๆ
เอาหันหน้ามา
มาฉันทำไม
ไม่มีมัน
ยกสองนิ้วด้วย
การอะไร
โอเค
อืม วันนี้นะคะ ใบตองเราก็อยู่ด้านหน้าบ้านก็มี เออ เอามาซับ เสียงดังแน่เด้อแม่เด้อ
เพราะว่าข้าเจ้านี่นะนี่มาเบิ่งนะ เพราะว่าบด
ให้เพิ่นบดมาแล้ว
บดบ่ทันมูนนะนะ
เนื้อหมูล้วนนะคะ
เอามาซับเพิ่มอีกน้อยนึง มันก็เบากับการใช้งานดี
ใช่ค่ะ
ใครอยากสร้างสร้างบอเป้เข้ามาเด้อพร้อมส่งเคอรี่ เคอรี่
เคอรี่ เป็นตาฮักฝันนี่ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ คนนี้หนูขอ คนนี้หนู
เอาเห็นแบบ
กามเทพปักลงกลางใจพอแล้ว
สะอาดสะอาดเลย
แค่นั้นพอแล้ว
พอปะ
แล้วก็ตบเลยอ้าไอ้ผู้บัก
นี่กะละมังมักใหญ่ บ้านคอยเอิ้นคำสามเด้อ ทางลาวเอิ้นคำสาม
กระซ้ำกระซ้ำใหญ่
แม่น
เพราะว่าบัดย่ามส่งบัดย่ามคลุก มันจังเข้ากันจังซี้นะ
เลยที่ไอ้กะ
พื้นเราถูทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่นี้เอาเออไม่มีหลักเอาไหน
ยายก้อยอัดคลิปอยู่ จะตีกัน
เห็นอยู่
อย่าตีกัน
ก็ได้ตีกัน
ว่าได้ใจ
<laughs> บ่ได้ตีเพิ่นนะ อย่าผิดกับผู้ยายก้อยอัดคลิปอยู่เด้ออย่าตีกันเด้อ
ตัวข้าเจ้ามักแล้วก็มีแต่ว่ามันติดมัน
ตัวเขาเจ้าบดแล้วเนาะ มันมีมัน แต่ว่าบ่เอา เราจะเอาเราจะทำเนื้อหมูคุณภาพ
เพราะ
เพื่อบไอ้คนซื้อไปก็ได้สิ่งที่ที่ดี
แม่น
เนาะ
โคตรแซ่บเลยทุกคน
ติดใจฝีมือเจ้าของบ่คะ
อืม
<laughs>
เพราะว่าเจ้าของเองกินเมื่อซองห่อห่อใหญ่ๆจุกๆเลยแต่ว่าให้ลูกค้าไปก็ใหญ่ๆจุกๆคือกัน
เออ อืม
มันได้
ใบ ใบตองกับแบบอลังการเลยเนาะ
แม่น
เขาไปหาเอามาเองนำแล้วก็ ไอ้นั่นพร้อม หนังหมูก็เรียบร้อยซอยเรียบร้อยแต่ว่าน้องก้อยจะไปต้มก่อน ไปต้มฆ่าเชื้อ ให้มันสุกก่อน เราจะเอามาผึ่ง ให้มันสะเด็ดน้ำต้องเอามาคั่นใส่กัน
我想叫。
อันนี้หัดให้คุณชายเป้มีอาชีพแล้วก็เพิ่นก็ แม่ก็มีบ่ลงไปส่งตามร้านค้านั่นนะพี่น้อง
กลับไปบ้านสิเฮ็ดขาย
แน่เฮ็ดจั่งใดผู้อยู่เมืองไทยก็ได้กินเท่านี้ติกะซั้นนี่
ได้กินกันแล้ว
<laughs> เออ ออกบัดยามเมือบ้านล่ะบ่ เมือบ้านก็เฮ็ดทางพู้นนำแหน่มาเฮ็ดทางพี้นำแหน่
อยู่พี่อาหารเขาเจ้าแบบว่าเฮ็ดดีทุกคนแบบว่าการซื้อกันอันยังของมันก็ละเอียด
อืม
มีบิลมีหยังมีเซ็ตจดรายการไว้ข้างใน
ไอ้ตัว
ตอนนี้อย่าลืม
ติดจรวด
เขาย่านผมล้นเด้อทุกคนที่ใส่นี่นะ
อืม
ไอ้ อันนี้เห็นแต่โหด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลงมือดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องว่าสิออกมาเป็นแนวใด นะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อแม่เด้อ
ครับ
คลิปนี้ลูกจะ ลงมือก่อน
ครับผู้ใดอยากลองห่อส้มฝีมือบ่าวเป้สั่งเข้ามาเด้อ สิบห่อแถมไปเลยสองห่อจุกๆร้อยบาท
บ่ได้แถมห่อหนึ่งติ
บ่แถมซองไปเลยเพราะว่าสิบสองห่อเป็นสูตรละร้อยถ้าว่าเอาห้าสิบบาทได้หกห่อ
อ๋อได้หกห่อเฮ็ดเป็นชุดชุดละห้าสิบชุดละร้อยเนาะ
แม่นแต่ว่าสูตรห้าสิบได้หกห่อถ้าว่าสูตรละร้อยได้สิบซอง
ออเดอร์มาเลยส่งเคอรี่ด้วยใช่ไหมคะทั่วไทย
แม่นวันต่อวันถึงหน้าบ้านได้กินเลย
โอ้โห
อร่อยแน่นอน
แน่
ไม่ส้มเกินไป
อืมวันต่อวันเนาะ
แซ่บ อืมอิงตามถ้าว่าวันต่อวันกินแล้วพอดีบ่ส้มปานใดแต่ว่าวันที่สองมานี่ส้มพอดีคัก
อือหือ
ถ้าวันที่สามนี่ผู้ใดมักส้มแน่กินวันที่สาม ส้มคักเลยแต่ทางที่ดีวันต่อวันกินแซ่บ
แซ่บกว่า
อืม
โอเคค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ